คอร์สเสกลูกให้เลี้ยงง่ายดั่งร่ายมนต์คอร์สในการเลี้ยงลูกเชิงบวกสำหรับพ่อแม่ยุคใหม่ค่ะ ถ้าลูกเจ้าอารมณ์ ลูกก้าวร้าว ลูกดื้อ ลูกเถียงคำไม่ตกฟาก ลูกโกหก ลูกติดหน้าจอ ลูกไม่กล้าแสดงออก ลูกเงียบ โลกส่วนตัวสูง ลูกไม่มีวินัย ลูกไม่ทำการบ้าน ถ้าแม่กำลังเผชิญกับเรื่องเหล่านี้หรือไม่อยากให้เกิดเป็นปัญหาบานปลาย จนบ้านรักกลายเป็นสนามรบ จนความอบอุ่นในครอบครัวกลายเป็นความห่างเหินคุยกันไม่เข้าใจ ต้องยอมรับว่าโลกเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยน ความรู้ในการเลี้ยงลูกก็ปรับเปลี่ยนไปเช่นกันค่ะ แม่กำลังสร้างลูกให้พร้อมรับมือกับความท้าทายในโลกยุคใหม่หรือยัง โลกที่ทุกอย่างผันผวน เปลี่ยนแปลงรวดเร็วรุนแรง ซับซ้อน คาดการณ์อนาคตได้ยาก และความกดดันจากวิกฤตรอบด้าน โรคอุบัติใหม่ อาชีพที่หายไป พิษเศรษฐกิจ ทรัพยากรธรรมชาติที่จำกัด และการเข้าถึงอบายมุขที่อยู่แค่เพียงปลายนิ้ว ลูกมีความจำเป็นที่ต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง มีความมั่นคงในจิตใจ และกำกับตัวเองให้ถึงเป้าหมายที่ต้องการได้ เรามีเวลาแค่ 10 ปีแรกเท่านั้นนะคะ ที่จะเลี้ยงดูนำทางและสร้างลูกให้เติบโตเป็นคนเช่นไร สิ่งนี้จะกำหนดความเป็นไปของลูกทั้งชีวิต หากวันนี้เราพร้อมเป็นแม่ยุคใหม่ วันหน้าลูกก็พร้อมรับมือกับทุกความท้าทายได้เช่นกัน มาเรียนรู้วิธีการสร้างวินัยด้วยสายสัมพันธ์ เพื่อให้ลูกเลี้ยงง่ายเติบโตเป็นคนเก่งและคนแกร่ง ที่ล้มแล้วลุกได้ไวในทุกสถานการณ์ ยินดีต้อนรับสู่คอร์สเสกลูกให้เลี้ยงง่ายดั่งร่ายมนต์นะคะ คอร์ส Genius GPS คอร์สในการนำทางลูกสู่ความสุขและความสำเร็จสำหรับพ่อแม่ยุคใหม่ อยากให้ลูกประสบความสำเร็จอย่างที่เขาต้องการ มีความสุขกับการได้สร้างคุณค่าสร้างคุณประโยชน์ให้กับผู้คนมากมาย แต่พ่อแม่อย่างเราไม่ได้เก่ง ไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้น แล้วเราจะทำได้หรอ ถ้ากำลังมีคำถามนี้ในใจนะคะ ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง แม่ดาอยากจะบอกว่าลูกของเราทุกคนคืออัจฉริยะค่ะ เขาคือมนุษย์ที่เต็มเปี่ยมด้วยศักยภาพ เปรียบเหมือนรถสปอร์ตพร้อมทะยานสู่เส้นชัย แต่ ลูกไม่มีแผนที่นำทางค่ะ ต่อให้รถเครื่องแรงแค่ไหน ถ้าวิ่งอย่างไร้จุดหมายหลงทิศหลงทาง สุดท้ายก็น้ำมันหมด หมดกำลังกาย หมดกำลังใจ หรือลูกถูกใช้เป็นรถบรรทุกความฝันพ่อแม่ แบกความหวังของสังคม จนไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง และต้องเดินทางไปอย่างไร้ความสุข ลูกเลือกมาเกิดกับเราเพราะเขาต้องการคนนำทางชีวิตนะคะ มาทำหน้าที่เป็น GPS ที่พร้อมนำทางอัจฉริยะตัวน้อยสู่ความสุขและความสำเร็จกันค่ะ ด้วยการเข้าใจพัฒนาการสมองมนุษย์สุดล้ำ รู้จักวิธีบ่มเพาะศักยภาพไร้ขีดจำกัดของลูกรักให้เปล่งประกาย มาเป็นนักสร้างประสบการณ์เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตให้ติดตัวลูกตลอดไป และเป็นไลฟ์โค้ชนำพาลูกปลดล็อกทุกอุปสรรค อัจฉริยะตัวน้อยเขาพร้อมให้พ่อแม่นำทางนะคะ แล้วพ่อแม่พร้อมไหมคะ ยินดีต้อนรับสู่คอร์ส Genius GPS ค่ะ